มันแม่นจั่งใดล่ะมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาแล้วว่าหนาวกะด้อกะเดี้ย ลมกะลม ออกไปทางนอกบ้านบ่ได้เลยจ้า ลมแฮง อากาศนี่หนาวเย็นเป็นตาหน่าย ก็เลยได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ครัวในบ้านพี้ล่ะ ต้มไข่สิบหน่วย เอาไว้เฮ็ดไข่พะโล้ให้บักหล้าน้อย เป็นคนที่มักกินไข่พะโล้แฮง มื้อหนึ่งน่ะกินห้าหกหน่วยก็ได้เด้ ลูกชายนั่น นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ต้มไข่สุกแล้วก็นอนเล่นในบ่อน บ่อยากออกไปไสเลย สวยๆ มาพี้ล่ะ ก็เลยย่างมาเก็บผักชีไปใส่ไข่พะโล้ นี่จ้า บัดออกมาทางนอกบาดนี้ ประมาณเก้าโมงนี่ล่ะ สาวออกมาเฮ็ดไข่พะโล้ให้บักหำ ตอนแรกนั่นว่าสิเฮ็ดแต่เช้าอยู่ แต่ว่าอั่นมันขี้คร้านแหม ก็เลยแบบถ่าให้แดดมันออกเนาะ ก็เลยมาดังไฟว่าสิเฮ็ดอยู่ทางนอก ปรากฏว่าดังไฟบ่ติดจ้า ลมแฮงคักเลย ดังไฟจุดขี้ยางอยู่สิบเทื่อ บ่ได้เลยจ้า ลมแฮงคักแบบคือจั่งมันหมุนมาทุกทิศทุกทางนี่แหม เอาอิหยังมาบังไว้ มันก็บ่ติดคือเก่า ก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่ครัวในบ้านพี้ล่ะจ้า สูตรไข่พะโล้เฮาก็ง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยัง ใส่กระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชี ที่ขาดบ่ได้ก็คือผงพะโล้จ้า สาวสิใส่เกลือแล้วก็ใส่ผงพะโล้ ใส่อั่นรสดีแล้วก็น้ำตาลหลายๆ แหน่ ซีอิ๊วขาวลงไปบาดนี้ มาปอกไข่กันจ้าบาดนี้ ไข่สิบหน่วย ปรากฏว่าลูกชายกินไปสองหน่วย ลูกสาวกินไปสองหน่วย เหลืออยู่หกหน่วยจ้า เบิ่งหน้าเจ้าของแล้วก็อ้วนอ้วน เบิ่งจั่งใดล่ะ อั่น คางมันก็เปดออก ปอกไข่เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะโรยด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็สั่นๆๆๆ ให้มันดำไปทั่วไข่จ้า นี่จ้า ได้แล้ว จากนั้นเฮาก็สิใส่หนังหมู หมูสามชั้น อันเป็นหมูที่ซอยงานมาเนาะ ในบ้านก็ได้มาแต่หนังนี่ล่ะจ้า อันต้มไว้เปื่อยๆ ก็สิแซ่บอยู่ดอกหนังหมูก็ได้ นี่จ้า ก็สิซ้อนฟองมันออก ตอนนี้นี่หอมหอม หอมเข้าไปในบ้านพู้น ลูกชายก็แม่อยากกินไข่พะโล้ อยากกินไข่พะโล้ว่าซั่น เออ ให้มันสุกก่อนแม่ว่า เด็กน้อยละว่ามักกินไข่พะโล้เนาะ แต่ว่าไปโรงเรียนนั่นบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำปานใดเด้ ไปกินข้าวอยู่โรงเรียนน่ะ แต่ว่าอั่นไข่พะโล้ฝีมือแม่นี่มักขนาด นี่จ้า ซิกเนเจอร์ของเฮาก็คือใส่ดอกกะหล่ำจ้า นี่ดอกผัก เก็บมาสดๆ จากสวนเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่มีคะน้าเนาะ ก็สิใส่ดอกผักแทน ก็สิแซ่บอยู่เด้ อันสาวก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าอันบ่เคยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้า ไข่พะโล้ใส่ดอกผัก แซ่บแซ่บ ข้าวสวยก็หุงไว้เรียบร้อยแล้ว กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ นี่จ้า ตักเสิร์ฟให้ลูกชายคนหล่อ ฉ่ำๆ หวานๆ เลยจ้า ใส่ดอกผักนี่แฮงแต่แซ่บคัก สาวมักมัก ไผบ่เคยเฮ็ดไข่พะโล้ใส่ดอกผัก ดอกกะหล่ำ ก็ลองใส่เบิ่งเด้อจ้า บ้านสาวนี่เอิ้นว่าดอกกะหล่ำ หรือว่ากะหล่ำดอกเด้อ เสร็จเรียบร้อย มาแซ่บๆ นำกันจ้า